ละครเรื่องไปเที่ยวที่สวนสนุก เอ๊ะทำไมสองเสพนั่นไม่ยอมมาสักทีเดี๋ยวไปปลุกดีกว่า เดินเข้าไปดีกว่า เอ๊ะ ยังนอนหลับอยู่อีกเหรอตื่นได้แล้ว ลูก อ๋ออะไรครับ อืม อะไรมีอะไร วันนี้แม่ก็พาไปเที่ยวจ้ะ ฮะ แม่ก็พาไปเที่ยว เดี๋ยวผมดีใจมาก เดี๋ยวก็ไปปลุกพี่ก่อน พี่ตอนไหนก็ตื่น ตื่นได้แล้ว โอ้ยมีอะไรเนี่ย แม่บอกว่าก็พาไปเที่ยวอ่ะรู้ไหม ไม่อยากไปเหรอ ฮะ พาไปเที่ยว โอเคเดี๋ยว ก็ไปเที่ยว เออ รีบตื่นด้วย อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันพอได้แล้ว เดี๋ยวไม่ให้ไปเลย โอเคปะไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวแม่ออกไปรอก่อนนะ นี่พี่ไปก็ไปอาบน้ำเดี๋ยวพี่ไปเอง เดี๋ยวพี่ไปเอง โอ้ย ตื่นเร็วแต่ไม่ยอมไปอาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อาบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปบอกน้องดีกว่า อืม น้องอาบเสร็จแล้วนะ รีบไปอาบเลย นี่ รีบไปอาบน้ำเร็วเร็วเร็วเกือบไม่ได้ไปแล้วมัวแต่ทะเลาะกันเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อพาไปขึ้นรถ รีบไปหน่อยนะพ่อ เร็วเร็วรีบไป เอออย่าเร่งพ่อเขาเยอะ ไปถูกทางไหมเนี่ยครับพ่อ ถูกละสินี่มาถึงแล้วเห็นไหมล่ะ ลูกกลับไปเล่นอะไร นี่ครับพ่อผมอยากก็เล่นอันนี้กับพี่เขา เอ้ยรอพี่ด้วยสิ อืมสนุกมากลาลาลาแม่ว่าแม่ก็ไปขึ้นบอลลูนดีกว่า เออไม่เอาดีกว่า นี่แม่รู้แล้วมาเล่นตัวนี้ดีกว่ามันน่าสนุกดี เดี๋ยวมานั่งเลยดีกว่า สนุกมากเลยครับพ่อสนุกมากๆเลยครับ อืมเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ